สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นปากัวนะครับนี่เราต้องพี่เห็นไหมข้างหน้านู่นนะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่
ฮาร์ ฮาร์ดแรดเรด
อ่า อ่าอ่าอ่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
หัวใจ
ขโมยหัวใจเหมือนแบบว่าไอ้แบบนี้เหมือนจะให้เราแบบว่าหัวใจแบบน้อยๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมเข้ามาในแบบปุ๊บคือมันมาเกิดตรงนี้เลยนะครับไหนไปดิพี่
อะไรเนี่ย ทำไมเราเราต้องทำไงลงไปเลย
เราต้องเนี่ยลงไปแล้วเราก็ไปให้สุดทางพี่ไม่ตายไม่ตายเราค่อยๆลงไปพี่เออเราค่อยลงไปคือแบบตรงนี้
ตายแบบนี้ เขาบอกเขามีคำเตือนด้วยแบบอย่าอย่าลงอย่ารีบอย่ารีบเขาบอก
อ๋ออย่ารีบจะตายอะไรอย่างเงี้ยปะเฮ้ย เฮ้ยพี่
ต้องหาที่ลงที่มันเลื่อนลดน้อยอ่ะ
ฟืบโอเคตรงนี้ไม่รู้นะครับว่าแบบเนี้ยมันทำแบบว่าเป็นเลือดน้อยหรือว่าเลือดอะไรนะ แต่ว่า
โอ้
เข้ามาแล้วมันก็เลือดขนาดนี้อ่ะเอ้ยเอ้ยพี่ชายใจเย็นนะ
รอดไหมเนี่ย
รอดรอดรอดพี่
โอ
อ๋อเหมือนแบบเลือดมันจะไม่รีป่ะพี่
้ ย เออ ต้องรักษาชีวิตอ่ะแล้วแล้วพี่มาเกิดตรงนี้อีกแล้ว
เอา เอา แล้วพี่อยู่ตรงนั้น โอเคตอนนี้นะครับพี่วินเหมือนเขาบั๊กนะครับก็คือแบบว่าเขาตายปุ๊บแล้วเขาจะไปเกิดข้างล่างตรงนี้เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมนะครับเนาะก็
รอ
นะโอเคพี่วินเขาก็มาตรงนี้นะทุกคนโอเคไปพี่ไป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 ลงไปเรื่อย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 
ไปเลยยาวๆโอ้สวย
เราต้องไป ไปถึงไปว่าสุดทางให้ได้นะ ว้า อย่าต่อยอย่าต่อยกันดิโอ้โห นี่ก็จะต่อยอย่างเดียวเลยไปไปพี่ไปพี่
ไปสร้างบ้านเปล่า
พี่คือถ้าเลือดเราลดนี่เลือดเราจะแบบว่าไม่เพิ่มขึ้นนะพี่ผมบอกไว้ก่อน
ใช่ไง
ใช่
หาอะไรกินวะเนี่ย
สร้างบ้านเหรอสร้างบ้านเหรอแล้วเลือดพี่ทุบทุบไม่ได้อย่าทุบสิไม่ทุบไม่ทุบ
หาแอปเปิลเหรอ
<laughs> ผมจะทุบหน้าพี่ <laughs> มันทุบไม่ได้
ไปไงอ่ะ
อ๋อผมว่าตรงนี้พี่อ่าตรงนี้อ๋อเราต้องขึ้นมาตรงบนนี้ปะ
ขึ้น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 
นี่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 โอเค
เออ ไม่ทุบเหรอ
ไม่ทุบทุบทำไมพี่มันทุบไม่ได้แต่พี่ทุบได้
ก็ทุบได้อยู่นี่
พี่ไม่ พี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาพี่
โอ้ โห my god โอ้ห้ามตกเลยทีเดียว
โอ้ ห้ามตกนะตกคือจบนะตรงเนี้ยอ่าไปเรื่อยไปต่อไปต่อไปต่อ
ไม่เลือดลดเรื่อยๆเนี่ยสัตว์เดี๋ยวตายอีกแล้วนะมีจุด set point ปะเนี่ย
อืม ว่าตอนนี้ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า
ไม่มีด้วยนะ
ไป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 
checkpoint ก็ไม่มีแล้วชิบหายแล้ว
อือตรงนี้อย่าตกไปเลยนะพี่ตกไปก็เท่ากับตาย
ตกเลยสิ
โอเคพี่เอาพี่ไปแล้วเหรอ
ไปดิ
ไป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 ด้วยไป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 ด้วย
อยู่ทำไมอ่ะ โอ้ยเขาไม่มีเพิ่มเลือดเลยเหรอเอาแล้ว
เออไม่มีเพิ่มเลือดเลยพี่คือแบบว่าตายเลยอ่ะคือตายแล้วตายเลยอ่ะตายแล้วเกิดไหนเกิดเริ่มใหม่หรือเปล่าไม่รู้
มั่วซั่วแล้ว เริ่มใหม่อ่ะนะ น่าจะอย่างนั้นแหละมันไม่มี checkpoint เลยไง
<laughs> เออไม่มี checkpoint เลยอ่ะพี่จะตาย
โอ้ยตอนนี้ต้องปีนขึ้นเหรอหรืออะไรเนี่ย
อ๋อนี่ต้องปีนขึ้นพี่ปีนขึ้นปีนขึ้น
อะไรเนี่ยลาวาอะไรข้างล่าง
เราวะเฮ้ยปีนขึ้นหรือลงข้างบนข้างล่างวะอันเนี้ยผมเคยเล่นแบบนี้ครั้งนึงนะแต่ว่าตอนประมาณสองพันสิบสี่ สองพันสิบห้านู่นนะพี่ตอนที่ผมมีดีเทสแรกๆอ่ะมันเล่นใน Minecraft เหลี่ยมได้อ่ะเฮ้ย ผมว่านะผมว่ามันต้องลงข้างล่างพี่จริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลงข้างล่างลงตรงไหนล่ะ
นี่นี่ไงนี่ไงไปไปเรื่อยพี่ไปเรื่อยไปเรื่อยห้าห้าดูลาวาพี่
โอ้โห สามหัวใจไอ้สัตว์
เป็นสามหัวใจเลยเหรอพี่นี่นี่นี่เราต้องแบบว่าไม่ให้ไม่ให้โดนไม่ให้โดนครับไม่ให้โดนโอเค
อ๋อ
อ่าแบบนี้แบบนี้แบบไม่ให้โดนเออนี่ด่านนี้นี่เป็นไงถ้าพี่ทำด่านพี่ทำด่านแบบนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
โกงนี่หว่า โอ
้
ย
ยสิตายก็บ่ตายเนาะไปต่อ
สะกิดนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนแน่นอนโอ้โห
คือถ้ามันไหม้ก็เรียบร้อยอ่ะพี่เฮ้ยไปแล้วไปไปไปโอ้ยผมรอดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ
เรียบร้อยสัตว์
พี่เกิดไหน
เกิดนี่อีกแล้วเนี่ยเกิดข้างนอกแบบนี้เลยโอ้เบื่อวะเหี้ยเกิดที่อะไรเนี่ย
ข้างนอกอ่ะ ตอนนี้นะครับผมไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยมันบอกว่าไอ ทางซ้ายนิวปะเออแล้วทำไมมันไม่มี checkpoint อ่ะเอาวันนี้ไม่ใช่ <laughs> คือถ้าเราตายนะครับเราจะไปเกิดตรงนู้นเลยนะครับซึ่งมันจะเสียเวลานะครับก็ใช้วิธีการ ที พี นะทุกคนก็ขอขอแบบว่าใช้ ที พี นะครับทุกคนนะจุ๊บจุ๊บ
ไม่ใช่เว้ยพี่ทีพีได้คนเดียว
เออใช่คือพี่วินจะใช้
ทีพีไม่
ที พี ได้คนเดียวนะครับซึ่งผมทับที
เพราะว่าพี่เกิดเกิดข้างล่างมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้เลยคือ
พี ไม่ได้ ใช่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 
เกิดแบบเกิดข้างล่างตรงโล่งๆเลย
อืม
มันทำอะไรไม่ได้
ผม ผมห้ามตายนะครับตอนนี้ผมก็ใช้คำสั่งอะไรไม่ได้เลยหูเราต้องไปข้างล่างเหรอใช่ปะ
อะไรวะ
เราต้องไปข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างหรือข้างบนวะ
ข้างล่างพี่ข้างล่างเพราะว่าข้างล่างเพราะว่าข้างล่างมันมีที่ไปเอออย่าตายเด้ออย่าตายเด้อโอ้
ไม่รู้ โอ้ย
ยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ
โอ้ย
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อพี่อย่าเพิ่งท้อใจเย็นใจเย็น
หาด่านง่ายกว่านี้มึงเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ไงด่านนี้เลยง่ายพี่เลือดไม่รีด้วยเป็นไงโคตรสุดไปต่อ
ง่ายก็บาละ
ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆแล้วทำไมมันเขียนว่านิวแล้วทำไมเราไม่ผ่านอะไรสักครั้งเลยวะพี่หรือว่ามันต้องไปกดปุ่มข้างบนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนไปก่อนไปก่อนไปก่อนตอนนี้นะครับก็เราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปแล้วเราก็จะไม่ต่อได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรขึ้นไปพี่ขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ไปไหนวะขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมาได้ปะได้ปะ
ขึ้นยังไงวะตรงนี้
กระโดดขึ้นเออนั่นแหละพี่เออนั่นแหละอุ้ยเก่งนี่หว่า
อุ้ย โดขึ้นนะมันโอเคนะเว้ยแต่ตอนลงมันไม่โอเคเท่าไหร่เจ็บอะ
อืมอืมใช่แต่ถ้ากระโดดขึ้นแล้วตกไปนี่ก็ก็แย่นะพี่โอ้ตรงนี้ปะเนี่ย
แย่ดิ
ไปอ้าวอุ้ยกระตุกกระตุกโอ้โหกระตุกตรงนี้พอดีด้วยอ่ารอรอพี่วินกันนะครับรอพี่มามามาพี่มาอ่าเออ
ลองแย่ดูดิ โอ้ โอ้ยกระตุกเหมือนกันว่ะ
เออกระตุกเหมือนกันตรงนั้นแม่งมันเป็นที่กระตุกเลยอะไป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 กระโดดขึ้นตรงนี้กระโดดขึ้นตรงนี้โอเคโอเคโอเคเฮ้ยตรงนี้อีกเหรอ อ๋อเกือบตก
เอออะไรอ๋อนี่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 แบ็คตรงนี้
เออไปไป
โอ้
ได้ปะ
ยสิ่งแล้วเด้อ
เออ
ไปเลยเด้อ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยใช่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 ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย
ลงอีกปะเนี่ยตรงเนี้ยหรือไปไหนเนี่ย
ฮะ
ลงวะเนี่ยลงนะเนี่ย
ลงเหรออ๋อเราเราทำไมต้องลงวะลงไปที่เดิมเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
ฮึ
มันไม่มีที่ขึ้นแล้วนะ
มันไม่มีที่ขึ้นเราก็ต้องลงแล้วพี่
ก็ต้องลงอ่ะอะ
อ่าลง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 ผม
เราต้องเลือกที่ลงให้เหมาะๆอ่ะ
มันอาจจะไปที่ต่อไปก็ได้อ่าตรงนี้ตรงนี้เลือดเราห้ามลดเลยนะพี่คือลดถ้าเราเราลดปุ๊บคือแบบ
ลงปุ๊บเออ
เฮ้ยนี่ไงดันใหม่พี่
โอ้นี่ไง
นี่ทะเลทรายทะเลทราย
มี checkpoint ปะเนี่ย
ซิก
ไม่มีแล้วเหรอโอ้โหแล้วไม่มี
ซิก
checkpoint อยู่ดี
เฮ้ยไม่มี checkpoint อยู่หรือว่าเราต้องไปกดปุ่มอันแรกตรงข้างบนตรงนั้นเหรอ
โอ้โอ้
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าเราเล่นเราเล่นอย่างเงี้ยไปแล้วกัน
โอ้ โอ้
ไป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 ไม่รู้นะครับว่าจะมี
อย่า
อี พี สองหรือเปล่านะครับเพราะด่านมันง่ายนะนะพี่วินเนาะ
เออด่ามันง่ายเกินไป
ด่านมันง่ายเกินไปเฮ้ยไปเรื่อยครับไปเรื่อยไปเรื่อยโอ้ยเนาะ แล้วเลือดเราไม่หลีด้วยนะคือแบบเราห้ามไม่เลือดแบบลดเลยอ่ะ ไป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ย
เลี้ยวขวานี่นี่
ทางนี้ถูกปะเนี่ย เออเออ โอ้ยโอ้ยเลือดเนาะไปข้างหน้าแบบเลือดห้ามลดโอ้ยอย่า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 แกล้งกันเด้ออย่าแกล้ง
โอ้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  ระวัง เวลาหันตูดอะเวลามันไปปักนะ
ผม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงปักไปแล้วปักตูดพี่แล้วนะมาดูนะครับว่าพวกเราจะรอดผ่านกันได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเอ้ย
ตึงครับตึงผมตึง โอ้ย
เฮ้ ย
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยไปไปไปต่อไปต่อไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆเออพี่นั่นแหละถูกต้อง
โอ้ย
เฮ้ยชิดชิดชิดไว้ชิดไว้โอ้ยเราต้องแบบว่าเป็นคนที่เชื่องช้านะค้รับ
เฮ ยเอาว่ะ
เฮ้ยรอโล่เฮ้ยอุ้ยดำน้ำด้วยน้ำวันนี้
นี่อะไรว่ายน้ำเหรอ โอ้ย
โอ้ย
แล้ว อากาศหายใจจะพอไหมเนี่ย
มันน่าจะมีอากาศหายใจอยู่ข้างล่างไปเลยพี่ไม่ไปแล้วก็ไม่ได้ไปไปแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ต้องไปให้ได้นะครับ
ขอขอว่ายข้างบนก่อนแล้วกันไม่ลงข้างล่าง
เอ อโอเคเอ้ยนี่ไงมันมันจะมีแบบว่าเป็นร่องเป็นร่องข้างบนอยู่พี่ให้ให้อากาศหายใจอยู่ข้างอ๋อ
อ๋อ
มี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 เรารอพี่วินมาก่อนนะครับทุกคนรอก่อนโอเค มาพี่เอาไม่ไม่อากาศหายใจด้วย <laughs> ไปเลยไม่โคตรใจเลยพี่ระวังตายเด้อตายเด้อเออขึ้นไปบนได้ขึ้นไปบนได้เออนั่นแหละนั่นแหละคือเราออกข้างๆไม่ได้นะครับคือแบบว่ามันเป็นแบบว่าบล็อกที่มองไม่เห็นนะทุกคนเราก็จะออกไปไม่ได้นะอะไรประมาณนี้อ่าเราจะไม่ได้โกง
ไม่ตายเนาะ บล็อกเรือนกระจก
อ่าเราบล็อกเรืองกระจกไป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 ตอนนี้นะครับผมก็จะตามพี่วินไปนะครับซึ่งพี่วินแกว่ายน้ำโคตรเก่งเลยครับเป็นไงฮีโร่บายของผมเป็นไงโธ่ไม่ธรรมดาเฮ้ยผมว่าผมขึ้นไปดีกว่าเดี๋ยวตายตรงนี้ผมว่าผม safe ดีกว่า เออขึ้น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 โอเค
เฮ้ย
อุ่นลงไปโอเคลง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 
ขุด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 
ขุดทำไมล่ะ อย่าไปขุด ไปพี่ไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าข้างหน้า
เลโก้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 โอ้
เออ let's go let's go let's go โอ้แต่น้ำมัน
ย
easy แต่ว่า easy easy โอ้เลือบตายเกือบตาย
ไหนวะเนี่ย
โอ้โหไปไปไปเราต้องไปให้สุดนะครับ ไป เบื่อแล้วกระโดดอยากไปให้สุดขอบแมปอ้วอ้วอ้วตายเหรอพี่เกือบตายใช่ไหม
ว้าว้า ว้า ไม่เจ็บหายไปหลอดนึง
อ๋อหายไปหลอดนึงเฮ้ยตอนนี้เราก็แบบว่าขึ้นมาถึงจุดสูงสุดตรงนี้แล้วโอเคสูงสุดของน้ำนะต่อไปก็ยังเรายังไม่พ้นกับทะเลทรายอะ <laughs> ทะเลทรายยังตามมาหลอกล่อนไปพี่ไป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 ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆอาหารเราก็เต็มแต่ทำไมเลือดเราไม่เพิ่ม <laughs> ผมก็นึกว่าเลือดมันจะให้มาน้อยนะแต่ว่ามันให้มาแค่นี้แหละแต่ว่าเลือดมันจะไม่มีโอกาสที่เพิ่มขึ้นเลย
อืม
เฮ้ยเอาอะพี่เราต้องขึ้นไปบนต้นไม้วะพี่เนี่ยมันมีเหมือนบันไดขึ้นไปเลยพี่ใช่ปะ
ไม่ขึ้นไม่เขาไม่ให้ขึ้น
อ๋อเขาไม่ขึ้นเหรอแต่ผมขึ้นมาแล้วเอ้ยมีพี่ประตู Nether ข้างหน้าอย่าบอกนะด่านต่อไปเป็นด่าน Nether แล้วผมขึ้นมานี่ผมจะตายไหมเนี่ย โอเค
มันจะรีเลือดให้เราตอนไหนวะกูอยากรู้นะ
มันไม่รีป่ะพี่
ไม่ไม่ถ้าไปด่านใหม่เข้าประตูไปแล้วมันจะรีวะเนี่ย
อืม
น่าจะรีหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
จะตายอย่าตายผมบอกเลยนะครับว่าผมเล่นแบบนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วผมก็จะไม่ตายนะครับทุกคนโอเคเราต้องไปประตู Nether ได้ได้นะครับทุกคนโอเคเราต้องแบบว่าตรงนี้ปุ๊บอ่ะแล้วพี่ไปไหนอ่ะเอ้าอยู่นี่เหรอเมื่อกี้พี่ลงไปข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ก็คนมันเฟี้ยวก็ขึ้นมาได้
เอาคนเดียวอ๋อขึ้นมาได้โอเคโอเคจะบอกทุบหินขึ้นมานี่ไม่เอานะโอเคพี่ด่านต่อไปอ่ะผมว่าน่าจะเป็นด่าน Nether พี่อาจจะเป็นด่านที่แบบว่าน่าจะยากอยู่นะเฮ้ยแมงมุมว่ะเฮ้ยแต่อ๋อยังแมงมุมมันไม่มีแมงมุมพี่มันไม่มีแมงมุมอ้าว
อุ้ยยังมุมว่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
<laughs> เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี <laughs> อันนี้เป็นด่านแรกเลยนะครับเอ้ยผมว่าต้องต้องแบบว่านี่แหละพี่เข้าไปใน
ไปไหนอ่ะ ต้องไปแยงมุมนี่แหละเออเออ
เออนี่เออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไอพี่ผักพี่ผักช่วย
อืมเฮ้ยผักช่วยกับผี <laughs> โอเค
โอ้ยแยงมุม
ปึ๊บโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืดอ่ามันจะช้าๆหน่อยนะครับทุกคนโอเคมาพี่มามามา มารอพี่วินก่อนนะครับรอพี่วินก่อน
โอ้ยตียัง
มาเลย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 โอเคตรงนี้ปึ๊บปึ๊บประตู Nether อยู่ข้างหน้าแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วครับเราขึ้นมาแล้วเป็นอะไรพี่เป็นเป็นอะไร เฮ้ยเราต้องเข้าประตู Nether หรือเราต้องไปข้างหน้า
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่าต้องไปข้างหน้าวะพี่ไม่ต้องเข้า
เนี่ยเราเราลองยืน
อ๋อลอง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 เข้าดิลองลองยืนดิมันจะเข้าให้ปะ
ลองยืนดู มันจะไปไหนมันจะว้าไปไหน
มันจะไปไหนเฮ้ย warp ไปเหรอ เฮ้ย warp ไปด้วยวะ
อ้าวก็เข้า
อ้าว
Nether ปกติ
เข้ามา Nether แต่ไม่มีอะไรเลยเข้ามาทำไมเออนั่นแหละคำถาม
เข้ามาทำไม อ้าว <laughs> เรามาเพื่ออะไรแบบเหมือนรอดไปเฉยปะ
<laughs> อะไรวะแล้วนิวศูนย์นี่คืออะไรอะเราต้องไปกดปุ่มไปตอนต้นเกมเหรอแต่เราไม่ได้กดไงก็ช่างมันเถอะยังไงเราก็ไปตายอยู่แล้วเนาะพี่เนาะเอา
โอ้ยตา
แล้วพี่ไปไหนอีกอะ แล้วบอกพี่ไปข้าง
เอออุ้ยวิ่งไม่ได้แล้วแบ็ควิ่งไม่ได้แล้วหลอดอาหาร
พี่อยู่ไหน
ก็ออกมาแล้วไปไหนนะ
หลังนี่หลังข้างหลังข้างหลังข้างหลังกันทางที่เรามา
อุ้ยไม่มีไม่มีรีเลือดเลย
ไป ไม่มีไม่มีคำว่ารีเลือดไม่มีพี่
อุ้ยเดินช้าด้วยจังหวะนี้
หืมทำไมพี่ทำไมเดินช้าวะ
ตายแล้ว ก็หลอดเลือดหมดไงหลอดอาหารหมดไง
หลอดเลือด อืมหลอดอาหารหมดเอ้ยแต่แมปนี้หลอดอาหารไม่มันหมดนะพี่โอ้
ก็พีที พี ไง
อ๋อเหมือนคนที่แบบว่ามาเล่นกับเรานะครับเป็นคนที่แบบว่าอ่าอาหารจะลดหรือว่าจะทุบดินได้เลยประมาณนี้นะทุกคนเนาะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เหมือนเพราะ
อ้าวอาหารผมก็ลดพี่ อย่าบอกนะเราเข้าไป Nether แล้วมันแล้วมัน
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ยคือเลือดอาหารอะไรไม่รู้หมดไปแล้วตอนเนี้ย้
โอ เออ
เหลือเหี้ยแล้ว
เออผมผมว่าผมไม่วิ่งดีกว่านะทุกคนอยู่ๆอ่ะไอเลือดของผมนะครับก็
อุ้ยแล้วมันโดดได้ปะเนี่ยแบ็ค
โอ้ยผมว่า
หลอดหลอดหมดมันโดดได้เปล่า
อ่าไปแล้ว ผมไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าจะผลักกันสิ
ไม่ได้พากเว้ยก็ต้องยืนอยู่เหมือนกัน
เออ โอเคโอเค โอเคโอ้ยพี่บิน
โอ้ พี่ตายมันจะโกรธปะล่ะ
เฮ้ย ไม่โกรธตายไปเถอะไอ้ไก่
น่าเรียบร้อยไอ้เหี้ย
อ้าวเกิดนู่น
อืม
โอเคพี่วินก็มาแล้วนะครับทุกคนโอเคผมไปเดี๋ยวนี้ก็โอ้ยโอ้ยอย่าตายเลยนะโอ้
โอ
้
ย
ยเฮ้ยลง
ยากบอกเลย
ลงอีกแล้วรอพี่วินก่อนนะครับทุกคนโอเคตอนนี้พี่วินมาแล้วไม่รู้อ่ะมันมีให้ลงข้างล่างอ่ะแล้วก็ทางซ้ายอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางไหนมันจะโอเคกว่าผมว่าผมจะไปทางนี้ไปแล้วโอ้ยรอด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 
วันเนี้ย
ว้าว
ยังไง
ไม่ผมเกิดตรงนี้
เกิดนู่นเลยเกิดนู่นเลยอะ
ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับทุกคนตอนนี้ผมทับทีพีทับอะไรไม่ได้เลยนะครับ
โอ้ยมันไม่ถึงว่ะแบ็คยังไงก็ไม่ถึงเว้ยตรงเนี้ย
มันไม่ถึงใช่ไหมพี่มันไม่ถึงใช่ไหมโอ้ทีพีอ้าวทีพีไม่ได้ด้วย ทำ game mode
มึงดูตรงที่เกิดดิที่เกิดเรามันเกิดอะไรตรงเนี้ยงงเลย
เออตอนนี้นะครับผมไม่รู้นะครับว่า map เนี้ยมันเป็น
มันบั๊กเหรอ
map ที่แบบในยังครับอืมอาจจะ bug ก็ได้นะพี่
นี่เราเราควรจะไปเกิดข้างบนนี่เว้ยเราควรจะไปเกิดตรงนี้เว้ย
นี่นี่เราควรจะเกิดข้างบนนะครับแต่ว่าพวกเรามาเกิดข้างล่างนะครับวันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมลองไปกดไอ้ข้างบนดูก่อนนะโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เนี่ยมันมีปุ่มให้กดไว้ว่า on หรือไม่ on อะไรประมาณนี้นะครับก็ off on กด กด กดแล้วก็กดอ่ะ อะไรประมาณนี้ผมกดแล้ว ไม่มียังเกิดขึ้นเลยอ่ะสตาร์ทเหรอสตาร์ท โอ้ย เฮ้ยพี่วันนี้ได้ไงเนี่ยนี่ครับแล้วกดสตาร์ทแล้วกดสตาร์ทปุ๊บเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ย
มา
map อีหยังวะนี่ทุบลงไป โอเคนะทุกคนก็สำหรับแบบนี้ก็พอสำหรับเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า map มาเล่นอะไรหรืออะไรยังไงนะทุกคนก็นะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เล่นไม่จบเนาะแบบนี้ถ้าใครมี map อะไรน่าสนใจนะครับหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าแนะนำของผมนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับเพราะว่า Minecraft นี่ผมเพิ่งมาเล่นแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วมีคนตกจากที่สูง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆ